คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเวลาคนคุยกันเรื่องดราม่า เรื่องซุบซิบ เรื่องใครไม่ชอบใคร เรื่องอะไรที่เสียงดังแต่ไม่มีความหมาย คุณกลับรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย คุณเคยอยู่ในวงเพื่อนที่หัวเราะกันสนุก แต่ในใจคุณกลับเงียบ เหมือนยืนอยู่ข้างนอกวงสนทนา ทั้งที่ร่างกายคุณอยู่ตรงนั้น คุณเคยรู้สึกไหม ว่าคุณแก่เกินวัยของตัวเอง แก่ทั้งความคิด แก่ทั้งหัวใจ ทั้งที่อายุจริง ๆ ของคุณยังไม่มาก ถ้าเคย คุณไม่ได้คิดไปเอง และคุณไม่ได้แปลก แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า ดวงจิตชรา หรือสิ่งที่หลายคนเรียกว่า Old Soul และวันนี้เราจะพูดถึงมัน ในแบบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน สังคมมักบอกเราว่า คนที่ไม่ชอบเข้าสังคมมาก เป็นคนเย็นชา คนที่เบื่อเรื่องไร้สาระ เป็นคนหยิ่ง คนที่ไม่อินกับความวุ่นวาย เป็นคนเข้าถึงยาก แต่ความจริงทางจิตวิทยา มันกลับตรงกันข้าม คนที่มีดวงจิตชรา ไม่ได้ไม่รักผู้คน แต่พวกเขารักความหมายมากกว่าเสียงดัง พวกเขาไม่ได้เกลียดการคุย แต่พวกเขาแพ้ทางบทสนทนาที่ไม่มีแก่น และนี่แหละ คือกับดักทางความคิดที่ทำให้หลายคนเข้าใจคุณผิด แม้กระทั่งตัวคุณเอง เราถูกสอนให้เชื่อว่า การปรับตัวเก่งคือการเข้ากับทุกคนได้ แต่ไม่มีใครบอกคุณเลยว่า บางครั้งการพยายามเข้ากับทุกคน คือการทรยศตัวเองแบบเงียบๆ คนที่มีดวงจิตชรามักถูกชมว่า ดูนิ่ง ดูสุขุม ดูโต แต่ไม่มีใครเห็นราคาที่คุณจ่าย ราคาที่ต้องฝืนหัวเราะ ฝืนฟัง ฝืนอยู่ ทั้งที่ข้างในคุณกำลังหดตัวลงเรื่อยๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นแบบนี้จริงไหม ลองฟังตัวเองผ่านสามกระจกนี้ดู กระจกบานแรกคือ แรงจูงใจ เวลาคุณเลือกอยู่เงียบๆ เลือกกลับบ้านเร็ว เลือกไม่เข้าวง คุณทำเพราะคุณอยาก หรือเพราะคุณไม่อยากฝืน คนทั่วไปอาจเงียบเพราะขี้อาย แต่คนที่มีดวงจิตชรา เงียบเพราะรู้ว่าพลังงานชีวิตของตัวเองมีจำกัด คุณไม่ได้กลัวคน คุณแค่ไม่อยากใช้พลังไปกับสิ่งที่ไม่ลึกพอ กระจกบานที่สองคือ ร่างกายของคุณ ลองสังเกตตัวเองหลังจากอยู่ในที่ที่เสียงดัง หัวใจคุณเต้นเร็วขึ้นไหม ไหล่คุณเกร็งหรือเปล่า คุณรู้สึกโล่งทันทีที่ได้กลับมาอยู่คนเดียวหรือไม่ ถ้าใช่ ร่างกายคุณกำลังบอกความจริงที่ปากคุณไม่เคยพูด สมองของคนแบบคุณไวต่อสิ่งเร้ามากกว่าคนทั่วไป คุณรับพลังงานของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และนั่นทำให้ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือการฟื้นฟู กระจกบานสุดท้ายคือ ผลลัพธ์หลังจากนั้น หลังจากคุณเลือกอยู่คนเดียว คุณรู้สึกผิด หรือคุณรู้สึกกลับมาเป็นตัวเอง คนที่ไม่ได้เป็นแบบคุณ มักรู้สึกเหงาเมื่ออยู่คนเดียว แต่คนที่มีดวงจิตชรา มักรู้สึกชัด ชัดกับความคิด ชัดกับความรู้สึก ชัดกับตัวตน และถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ มันไม่ใช่ความบังเอิญ แล้วทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ ทำไมคุณถึงโหยหาความลึกซึ้ง ทำไมเรื่องผิวเผินถึงทำให้คุณเหนื่อย คำตอบมันลึกกว่าที่คุณคิด ลึกๆแล้ว ดวงจิตชราไม่ได้เกิดเพราะคุณฉลาดกว่าใคร แต่มันมักเกิดจากการที่คุณต้องโตเร็ว บางคนโตมากับบ้านที่ต้องอ่านอารมณ์ผู้ใหญ่ บางคนโตมากับความไม่แน่นอน บางคนเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่า ความเงียบคือที่ปลอดภัย สมองของคุณจึงพัฒนาระบบสังเกตได้ไว คุณอ่านคนออก คุณจับพลังงานได้ และเมื่อคุณโตขึ้น คุณจึงไม่สนุกกับสิ่งที่ไม่มีความจริงใจ ในเชิงประสาทวิทยา สมองของคนแบบคุณมีความไวต่อโดปามีนต่ำ ความตื่นเต้นฉาบฉวยจึงไม่พอ คุณต้องการความหมาย คุณต้องการการเชื่อมโยง คุณต้องการบทสนทนาที่ทำให้ใจคุณขยับ ไม่ใช่แค่ปากยิ้ม และนี่คือความจริงที่หลายคนไม่เคยบอกคุณ การที่คุณเบื่อเรื่องไร้สาระ ไม่ได้แปลว่าคุณเหนือกว่าใคร แต่มันแปลว่าคุณไม่สามารถโกหกตัวเองได้นาน คุณรู้สึกเมื่อสิ่งใดไม่จริง และคุณเลือกถอย แทนที่จะฝืน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกเหมือนมีใครกำลังอธิบายชีวิตคุณอยู่ อย่าเพิ่งรีบติดป้ายให้ตัวเอง อย่าเพิ่งคิดว่าคุณแปลก เพราะนี่ไม่ใช่ปัญหา มันคือกลไกป้องกันตัวของสมองที่ละเอียดมาก คุณไม่ได้เกิดผิดยุค คุณแค่เกิดมาพร้อมหัวใจที่ไม่ชอบความว่างเปล่า คุณไม่ได้ต่อต้านสังคม คุณแค่เลือกความหมายมากกว่าจำนวน และคุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณแค่ไม่ยอมใช้ความใกล้ชิดแบบราคาถูก ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกผิดที่อยากอยู่เงียบๆ ขอให้คุณจำไว้ว่า ต้นไม้ที่ลึกมักมีรากที่มองไม่เห็น ทะเลที่สงบมักซ่อนความลึกไว้ข้างใต้ และคนที่เลือกอยู่กับตัวเองได้ มักเป็นคนที่เข้าใจโลกมากกว่าที่ใครคิด ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้โดน ถ้าคุณเคยถูกมองว่าแปลก ทั้งที่คุณแค่จริง ถ้าคุณเป็นคนที่โหยหาความลึกซึ้งในยุคที่ทุกอย่างเร็ว บอกฉันในคอมเมนต์นะ ว่าคุณรู้สึกกี่ข้อ หรือแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณคิดว่าเป็นแบบเดียวกัน บางทีเขาอาจรอคำอธิบายนี้มาทั้งชีวิตก็ได้